สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสำหรับผมนะครับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปิดร้านแม็กรถยนต์แล้วก็ยางรถยนต์แล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมีนั่นก็คือนะครับนี่รถ mobile service ปะยางนอกสถานที่ 24 ชั่วโมงบอกเลยว่าชลบุรีหรือต่างจังหวัดเนี่ยโมเดลค่อนข้างที่จะน้อยมากสำหรับรถปะยางนอกสถานที่นะหรือตอนนี้ใครที่คิดนะครับมีแผนนะครับอยากจะลงทุนมีเงินสักหนึ่งก้อนนะครับอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำอยู่หรือไม่มีงานนะครับมีเงินสักหนึ่งก้อนนะครับอยากจะประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับเริ่มจากนะครับเอาเวลาที่ว่างก่อนแล้วกันเนาะเอาเวลาที่ว่างมาลงทุนกับสิ่งที่เราชอบลงทุนกับสิ่งที่เรารักนะครับวันหนึ่งมันจะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่แบบว่าประจำแน่นอนครับเอาเป็นว่านะครับใครที่อยากครับทำรถปะยางนอกสถานที่แบบก้องล้อที่ชลบุรีครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูรถดีกว่านะครับว่า option ของเรามีอะไรบ้างไปชมเลยมาตามก้องล้อซิ่งมาเลย นะ แทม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 เนี่ยเริ่มจากด้านข้างนะครับนี่ของเรานะเปิดข้างได้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะนี่ ครับอุปกรณ์นะครับรองรับเปิดด้านข้างครับบอกเลยว่าเปิดตั้งแต่บนนะครับจนสุดด้านข้างแบบนี้เลย เป็นไงก็เปิดท้ายได้ด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูด้านท้ายก่อนนะฮะนี่ด้านท้ายของเรานะครับเปิดได้3บานเลยนะครับประตูนะ เป็นไง รถไอดอลของผมก็คือนะเป็นรถอาหารนะครับรถ food truck นะนี่นะประยุกต์นะครับบอกเลยว่ากล้องล้อซิ่งชลบุรีเนี่ยเปิดได้3บานนะครับกว้างขวางเลยนะประตูด้านหลังเปิดได้2บานนะครับแล้วก็ประตูด้านข้างนะครับโอ้โหบานเบ้อบานใหญ่จริงๆนะกันแดดกันน้ำกันฝนได้ด้วยครับสมมติว่าลูกค้าประสบอุบัติเหตุด้านซ้ายนะฝั่งขวาเนี่ยเราไม่ต้องเปิดประตูนะสมมุตินะกันเนาะ เราก็จะปิดประมาณนี้ เพราะว่าฝั่งขวารถแรงนะ แบบรถมันก็ผ่านมาเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ ชวบนะก็นี่พื้นที่ทำงานบอกเลยว่า กว้างขวางเลยโอ้โหดูดินะกว้างขวางเลยครับทุกคนนะบอกเลยนะ ก็ข้างบนนี้ก็จะมีนะครับอุปกรณ์นะครับนะเริ่มจากหลักๆของเราเลยครับเครื่องกำเนิดเกิดไฟครับนี่เป็นเครื่องปั่นไฟของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยหนึ่งหัวใจหลักในการปะยางนอกสถานที่นั่นก็คือ ปั๊มลมนะครับปั๊มลมของเรานี้จะเป็นติดตั้งนะครับอุปกรณ์ที่สามารถนะครับ ผลิตไฟฟ้านะครับได้เองก็คือเครื่องถ้าแถวบ้านเรียกเครื่องวิทน้ำนะเครื่องสูบน้ำนะตัวนี้ ก็ตัวนี้จะปั่นลมเข้าถังนะเป็นมอเตอร์พูดง่ายๆเป็นมอเตอร์นั่นเองนะก็ตัวนี้ เก็บลมได้ถึง350ลิตรเลยนะถังใหญ่เลยแล้วก็ที่สำคัญนี่เลย เจ้าตัวนี้พระเอก signature ของเรานะครับตัวนี้เลยนะเครื่องถอดยางนะครับบนรถคันนี้เลยนะอุปกรณ์ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นครับเครื่องถอดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ปั่นไฟนะครับปั๊มลมนะครับแม่แรงนะครับเรามีครบเลยนะอันนี้ที่เห็นนะบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะอะไร อันนี้คือบาซูก้าครับบาซูก้า บาซูก้าเนี่ยไว้สำหรับนะครับรถที่มีล้อขนาดกว้างนะครับเวลาเติมลมไม่เข้าเราก็จะอัดลมเข้าที่บาซูก้าแล้วก็ยิงโอเคทุกคนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือตะกล้องขึ้นมาหน่อยนิดนึง อุปกรณ์เครื่องมือเรามีครบให้หมดเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นปัจแจนะครับอุปกรณ์นะครับบล็อกล้อขันสอนจุบลมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ อุปกรณ์ครับนี่ เครื่องดับเพลิงนะครับบอกเลยว่าเราต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับแล้วก็เผื่อฉุกเฉินนะครับเวลาเกิดเหตุเราจะได้เตรียมตัวได้ทันแล้วก็พัดลมนะครับระบบไฟทุกอย่างบอกเลยว่าเดินสายแบบระบบบ้านแบบแท้ๆอยู่บนรถแบบสวยงามมากเลยครับนะสวิตช์นะแล้วก็เวลาค่ำคืนของเรามีไฟนี้ให้ด้วยนะ มีไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็มีไฟไซเรนด้านหลังนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับส่วนรถปะยางนอกสถานที่ของเรานะ บอกเลยว่าถ้าไม่เป็นไม่เป็นไรครับนะบอกเลยถ้าไม่เป็นไม่เป็นไรมาเรียนรู้กันได้ของประมาณนี้นะขอแค่มีใจในการรักงานบริการหรือว่าอยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวแนวประมาณนี้ โอเคทุกคนวันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับรถปะยางนอกสถานที่นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการลงทุนนะครับว่าใช้งบประมาณในการลงทุนเท่าไหร่ครับวันนี้ผมมี2กรณีนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับระหว่างมีรถมาแล้วก็ไม่มีรถมานะครับในส่วนแรกผมจะพูดถึงในเรื่องของไม่มีรถมาก่อนนะถ้าไม่มีรถมาเนี่ยผมจะมี2ช้อยให้เลือกถ้าเลือกเป็นรถใหม่ป้ายแดงเหมือนร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเนี่ยก็ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทครับลูกค้าไม่ต้องเอาอะไรมาเลยครับได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับอุปกรณ์ทั้งคันเนี่ยใหม่หมดแล้วก็ช้อยที่2ให้เลือกก็คือเป็นรถมือ2นะครับงบประมาณที่ 350,000 ถึง 400,000 บาทนะครับอยู่ที่ออปชั่นลูกค้าจะเลือกครับแล้วก็ อีก1 choice นะครับอีก1ตัวเลือกถ้าเกิดว่าลูกค้ามีรถมาแล้วนะครับจะใช้งบประมาณในการทำรถปะยางนอกสถานที่ประมาณ 300,000 ถึง 350,000 บาทนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่อยากมีธุรกิจส่วนตัวรถปะยางนอกสถานที่แบบก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งธุรกิจกำลังมานะครับคิดก่อนได้ก่อนทำก่อนรวยก่อนนะครับฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีปะยางนอกสถานที่ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ